ตลาดหลักทรัพย์กำลังจะถอดหุ้นบางจากศรีราชาออกจาก SET100แล้วหุ้นไหนจะเข้ามาแทน บริษัทบางจากศรีราชาจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น BSRC บริษัทย่อยของบางจากกำลังจะถูกถอดออกจากการคำนวณดัชนี SET100ในวันพรุ่งนี้ค่ะ 27 กุมภาพันธ์ เพราะว่ามีสัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือว่า free float ต่ำกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ 20% นี่จึงทำให้ตลาดหลักทรัพย์จะต้องนำหลักทรัพย์สำรองที่มี Market Cap สูงที่สุดในตอนนี้เข้ามาแทนที่ บริษัทหลักทรัพย์ Trinity ระบุว่าหลักทรัพย์สำรองที่มี Market Cap สูงที่สุดณปัจจุบัน นั่นก็คือบริษัท MOSHI MOSHI รีเทลคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น MOSHI จึงมีโอกาสที่ MOSHI จะถูกนำเข้ามาคำนวณใน SET100แทน BSRC ส่วนตัวหุ้นที่ประเมินว่าจะขึ้นมาแทน MOSHI หลังจากที่การควบรวมธุรกิจกันระหว่าง GULF กับ INTUCH เสร็จสิ้น ก็คือบริษัท KAMART จำกัดมหาชนหรือว่าหุ้น KAMART ฝั่งของบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมองว่าการควบรวมกันระหว่าง GULF กับ INTUCH มาเป็นบริษัทใหม่ทำให้จะต้องมีการนำหุ้นเข้า SET50 แล้วก็ SET100ระหว่างกันดัชนีละ 1 บริษัทค่ะ โดยทางกรุงศรีประเมินว่าหุ้นที่มีโอกาสเข้าใน SET50 ก็คือ VGI มีโอกาสเข้าสูงถึง 95% ขณะที่ตัวของ SET100คาดว่าจะได้เห็นการแข่งขันกันระหว่าง THCOM กับ KAMART ส่วนกรณีของ MOSHI ที่จะถูกนำเข้าคำนวณใน SET100แทนบางจากศรีราชา ทางบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมองว่าจะเป็นปัจจัยบวกในระยะสั้นค่ะ ขณะที่ภาพรวมระยะยาวก็มองว่า MOSHI เป็นบริษัทในกลุ่มที่เห็นการเติบโตได้ชัด จากการแข่งขันของธุรกิจที่ยังคงจำกัดอยู่ โดยคาดว่าแนวโน้มกำไรในปีนี้ยังเติบโตได้ประมาณ 18% ดังนั้นจึงแนะนำซื้อหุ้น MOSHI ด้วยราคาเป้าหมาย 54 บาท แนวโน้มการเติบโตนี้ก็ถือได้ว่าสอดคล้องกับผลประกอบการล่าสุดในปี 2567 ที่ MOSHI สามารถสร้างการเติบโต new high ได้อีกครั้ง โดยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 520 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาประมาณ 27% จากปีก่อน และมีรายได้รวมประมาณ 3,100 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมา 23% จากอัตราการเติบโตของรายได้สาขาเดิมแล้วก็การเปิดสาขาใหม่ค่ะ พร้อมกันนี้ MOSHI ก็ยังประกาศจ่ายปันผลประจำปีในอัตรา 80 สตางค์ต่อหุ้น ขึ้นเครื่องหมาย XD ในวันที่ 30 เมษายน แล้วก็กำหนดจ่ายปันผล 23 พฤษภาคมนี้ค่ะ